แต่คราวนี้สิ่งหนึ่งที่ผมอยากพูดนะเรื่องศพ
เออว่ามาเลย
กรณีพี่โจ๊กออกมาพูดเนี่ยพี่โจ๊กก็หาแสงคือพี่โจ๊กเขาอยู่ในสภาพที่เขากำลังเขาคิดว่าเขาถูกรังแก
อ่าจะ อืม
จากจากระบบของรัฐทั้งหมดไม่ว่านายกคนเก่านายกคนปัจจุบัน
อืม อืมอืม
เขาก็ออกมาอะไรที่มันจะพูดคือเขาเริ่มจะจืดแล้วก็มาจุดประเด็นเรื่องนี้แต่เรื่องนี้มันไม่มีมันมันยังพิสูจน์ไม่ได้แต่ศพละสองล้านนี่ญาติเขาคงไม่ยอมแล้วนะครับถ้าถ้าศพเขาไม่ได้
อืม
คือคุณบอกว่าร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบพันแต่ตอนเบิกเงินจริงๆอาจจะรู้นะครับผมนะแล้วคนสูญหายจะรู้อืม
คือเรื่องนี้มันปิดไม่ได้หรอกเพราะว่าจะไปกดตัวเลขมีคนอีกแปดร้อยคนที่ตายแล้วญาติยอมปกปิดเนี่ยเพราะมันคนละสองล้านไม่มีใครเขายอมกันบอกว่าอย่างนั้นถูกไหม
ใช่ถูกต้องครับไม่มีใครก็ยอมหรอกแล้วที่สำคัญก็คือมันต้องมีบุคคลสูญหายนะครับผม
อืมอืมอืม
ในต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะไปเอาจะปิดศพเขาก็ไปเอาว่าบุคคลสูญหายเยอะหน่อยแล้วก็ค่อยๆไล่เอา
อืมอืมอืม
นะฮะ เห็นไหมข่าวต่างประเทศจะมีบุคคลสูญหายเสียชีวิตเท่านี้เสียสูญหายสูญหายเนี่ยก็คือแทบจะเรียกว่าตายก็ว่าได้นะ
ใช่ใช่ อืม แต่คุณโจ๊ก
ในนี้ผมพูด
คุณคุณ
พูดถึงต่างประเทศนะครับผมนะ
คุณโจ๊กกลับมาแกแกยืนยันว่าแหล่งข่าวแกเนี่ยเป็นพันแกยังยืนยันอยู่เลยนะ
แล้วเขาก็ ก็ก็คนก็อย่างว่าพี่โจ๊กเขาอยู่ในสภาพที่เขาต้อง ต้องทำตัวเองให้ให้เป็นที่เชื่อถือนะครับผม
อืมอืม
คือในมุมของเขาก็โอเคก็ว่ากันไปนะครับผมแต่อย่าเอาศพประชาชนมาเป็น
อืมอืม
เอ่อเรื่องหาเสียงเรื่องหาแสงแค่นั้นเองครับ นะครับผมผมบอกแค่นี้แหละไม่ว่าจะไม่ว่านักการเมืองหรือเอ่อข้าราชการหรือใครก็ตามที่อยู่ตรงข้ามรัฐบาลอย่าเอาศพมาหาแสงนะครับงานนี้ผมผมเรียนว่าเขาก็ทำเต็มที่แล้วเรื่องศพเนี่ยเก็บมันปิดไม่ได้หรอกครับ
อืม อืม
ผมก็ถามผมผมก็บอกร้อยกว่าที่ผมเห็นมานะฮะแต่ที่ผมไม่เห็นผมก็พูดไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
อืม อืม อืมอืม
เออมันก็เป็นแค่แค่คำบอกเล่า
แต่กำลังบอกแต่เพียงว่ามันที่สุดมันปิดไม่ได้หรอกถึงอยากจะปิดก็ปิดไม่ได้
ครับผม ปิด ปิดไม่ได้ครับเรื่องนี้ปิดได้ไงญาติก็มีพี่น้องก็มีนะฮะ
อืมอืมอืม
ถ้าจะตรวจสอบก็ไปดูดิคุณจ่ายเงินไปเท่าไหร่อ่ะคุณบอกร้อยสี่สิบแล้วคุณจ่ายไปสองร้อยเนี่ยติดคุกไหมล่ะ
อืม เอาใช่
ติดคุกไหมล่ะผมใช่ไหมฮะ
เออเออ
เอ่อมันมีเรื่องของใบมรณบัตรเรื่องของญาติเรื่องของอะไรหลายอย่างมันไม่ใช่เอาศพไปโยนทิ้งได้เมื่อไหร่ครับ มันมันคือต้องดูในหลักการและเหตุผลว่ามันมันไม่ใช่ <laughs> ญาติก็ไม่ยอมหรอก
เอาแต่เรื่องนี้ เอามุมหนึ่งมันก็เดิมพันว่าถึงเวลาทางการก็ยืนยันว่ามันมีมันต้องพิสูจน์ยืนยันแต่คุณโจ๊กก็ยืนยันว่าพันศพแต่ที่สุดมันต้องมีคำตอบว่าใครผิดถูกไหม
อ่า อ่า ครับ ถูกต้องครับ
วันก่อนอยู่ในวงประชุมเห็นคุณอาจารย์บรศักดิ์มาบอกเฮ้ยไม่มีศพคุณชาดายังสวนอยู่เลยมีศพผมเห็นอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับผมผมก็บอกอย่างนี้ศพที่มันลอยน้ำมันมีครับผมบอกมันมีศพวัวศพควายศพคนเดี๋ยวมันจะเหม็น
อืมอืมอืม
นะฮะ อ่าไอ้นั่นอาจารย์บวรศักดิ์ท่านก็บอกว่าเอ่อไม่มีหรอกศพอ่ะอันนี้ผมผมก็บอกมีตอนผมลุกออกมาท่านบอกเดี๋ยวนักข่าววันนั้นผมก็เลยบอกว่า
เออ
ข่าวผมไม่สนใจหรอกผมไม่สนใจนักข่าวไม่สนใจข่าวผมสนใจประชาชนตอนนี้
อืมอืมอืม
<laughs> คือคือผมผมไม่สนใจเลยทั้งนั้นแหละ
อืม
ไม่ใช่ไปทำคอนเทนต์กันมันก็มีเยอะนะครับที่ชาวบ้านเขาโกรธเนี่ยอย่างเขตแปดเนี่ย
อืม เออ
คือบางคนก็ไปทำคอนเทนต์ไปขี่เรือแล้วไม่เข้าไปหามันมีส่วนน้อยนิดนึงมันก็เหมือนคนเขตแปดที่มีปัญหามันก็เป็นส่วนน้อยนิดนึงของของเขตแปดแต่ไม่ใช่ประณามว่าเขตแปดเป็นแหล่งโจรไปเลยมันไม่ได้อะ
อืม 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 อ้าวใช่อาตะกี้เพราะฉะนั้นอาจารย์บรศักดิ์ที่ทักตอนนั้นขึ้นมามาบอกคุณชาดาทีหลังว่ามันมีนักข่าวอยู่เดี๋ยวไปพูดว่าเจอศพลอย
<laughs> ครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นข่าวไป แบบ ข่าวไปพนันไปเมคกันอะไรกันอย่างเงี้ยท่านก็แบบเป็นห่วงนะ
อ๋อคุณชาดาก็บอกเอาก็ผมเจอจริงๆเนี่ยแต่มันก็มีทั้งซากคนซากศพซากวัวซากควายถูกไหม
ครับผม
อ่าแต่สุดท้ายก็ยืนยันว่า มันไปทำตัวเลข กดลงไม้ได้หรอกเดี๋ยวมันจะพิสูจน์แล้วก็คุณชาดาก็คิดว่าประมาณร้อยสี่สิบกว่าประมาณนี้เพิ่มไม่น่าจะมากกว่านี้คิดว่าอย่างนั้นใช่ไหมในฐานะคนลงพื้นที่
ผมอ้าวผมผมไม่ทราบจริงๆเพราะอันนี้มันอยู่บนบ้านบ้างอะไรบ้างนะฮะ
อืมอืม
แล้วเราก็คือคือผมเนี่ยถ้าใครมาบอกผมบอกศพอยู่ตรงนั้นผมบอกถึงก่อนเอาเอาศพไว้ก่อนเอาคนก่อน
อืมอืม
ผมบอกเอาคนเป็นก่อนอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะครับใครก็รักญาติตัวเองทั้งนั้นแหละแต่ผมต้องเอาคนเป็นก่อนในเมื่อคนตายตายไปแล้ว
อืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม
เออมันมันก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องทำมันไหนก่อนหลังนะครับผม
อืมอืมอ่ะ
แต่ผมเชื่อว่าผมเชื่อว่ามันปกปิดไม่ได้
อืม
เข้าใจไหมฮะมันปกปิดไม่ได้เพราะย้อนกลับไปดูเงินค่าช่วยเหลือเนี่ยมันต้องออกไปอยู่แล้ว
อืม อืมอืม อืม ครับครับ
ใช่ไหม
อ่าเพราะฉะนั้น
คือคือถ้าร้อยสี่ร้อยห้าสิบศพสองร้อยศพแล้วก็จริงๆเป็นพันกว่าเนี่ยแสดงคุณก็จ่ายไม่ได้เลยคนที่แปดร้อยนี่ไม่ได้รับเงินเลย
อืมอืม
ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่
ถูกไหมฮะแล้วญาติเขาจะยอมเหรอใช่ไหม
เอาเพราะฉะนั้น
มัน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 ครับผม
อืม อย่าเอาเรื่องคนเสียชีวิตหรือศพมาหาแสงว่างั้นเถอะสรุปอย่างนี้
ถูกถูกต้องครับผม
อืมอืม